แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคสแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานการทาสีด้วยนะครับ อันนี้นะครับเป็นสี สีรองพื้นนะครับ สีรองพื้น แล้วเราก็ใช้เป็นสีจริงได้ด้วยนะครับ เพราะว่าสีของเทอร์โบตัวนี้นะครับ สีรองพื้นกันสนิมเหล็กกาวไนท์นะครับ แต่เราไม่ได้ใช้ทาเหล็กกาวไนท์นะครับ เราจะมาใช้ทาเหล็กตัวนี้นะครับ เป็นเหล็กเส้นนะครับ ซึ่ง คนนะถามกันเยอะมากเลยว่า ช่างแคะเวลาทาเหล็กอะไรแบบนี้เนี่ย ต้องทำการขัดอะไรก่อนไหมนะครับ ถ้าเราทาเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องขัดก่อนนะครับ เพราะว่า เหล็กสนิมที่เป็นแบบนี้นะครับ มันไม่ได้เกาะลึกนะครับนี่เห็นไหมพี่นุ้ย มันไม่ได้เกาะลึกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทาได้เลย ทาได้เลยนะครับนี่วิธีการทาไม่ได้ยุ่งยากนะครับก่อนอื่นนะครับ เพราะสีอันนี้แค่แงะ เอามันซื้อมานานแล้ว แล้วก็ใช้นานแล้วเหมือนกันนะครับ ก็เวลาเปิดกระป๋องใหม่นะครับ เราต้องทำการคนนะครับ โดยการใช้ไม้หรือใช้อะไรก็ได้นะครับ คนก็อย่างที่บอกนะครับผมสีนะครับเป็นสีแห้งไวนะครับ สีรุ่นใหม่แหละนะครับ สีเทอร์โบนะครับ ตัวนี้นะครับแคสแงะนะครับ รีวิวหลายรอบแล้วนะครับ นี่วิธีการทาไม่ได้ยากนะครับ นี่กลิ้งไปแบบนี้เลย พี่ดง
ครับ
ทายากไหมเนี่ย
ไม่ยากครับ
นี่นะครับมีสองเส้นนะครับทาไปเลยนะครับ แบบนี้ บางคนถามว่าช่างแคะมันจะอยู่ไหมเนี่ยนะครับ บอกเลยนะครับ ถ้าเราทาเองได้นะครับ ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วนะครับ นี่นะครับแค่แงะรองพื้นนะครับ เพื่อที่ โอ้น้ำลายไหลเลย เพื่อที่นะครับจะได้ให้งานออกมาดูดีนะครับ สนิมไม่กินนะครับ อันนี้ คืออะไรพี่นุ้ยรู้ไหม
คืออะไรอะ
นี่คือเหล็กอะไรเนี่ยเหล็กทำอะไร
ทำกรงกระต่าย
เหล็กทำกรงกระต่ายนะครับก็เพราะฉะนั้นก็จะมีมูลกระต่ายบ้าง น้ำจากหญ้าบ้างนะน้ำจากน้ำให้กระต่ายกินน้ำบ้างอะไรแบบนี้นะ ใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่ใช่
นะครับ นี่วิธีการทาไม่ได้ยากลูกกลิ้งนะครับ ลูกกลิ้งน้อยนะครับ จุ่มมาทีเดียวนะครับ ทาจะหมดอันอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับไม่ได้เปลืองด้วยนะครับ สีเหลือนะครับ ปิดให้สนิทแค่นั้นเลย นะครับ แค่เส้นแง่ก็ปิดให้สนิทนะครับ ถึงจะ เอามาใช้ในงานต่อๆไปได้นะครับถ้าปิดไม่สนิทนะครับมันจะเกิดการแห้งนะพี่นุ้ย ใช่ไหม
แห้งแล้วมันก็จะใช้ไม่ได้
แห้งแล้วมันก็ใช้ไม่ได้แหละนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับไม่ได้ยากพี่นุ้ยดูที่ลูกกลิ้งให้หน่อย ถ่ายที่ลูกกลิ้งให้หน่อยนะว่า มันกลิ้งง่ายๆเลยไม่ได้ยากด้วยนะครับ แล้วก็สีอันนี้เป็นสีรุ่นใหม่นะครับแห้งไว น้องตัดออกไปลูก นี่นะครับไม่ได้ยุ่งยาก ทาได้เลยเนียนๆ ก็นี่นะครับเทคนิคและวิธีการทาไม่ได้ยากทาให้ทั่วแล้วกันนะครับก็ทาให้ทั่วต้องทำไงพลิกพี่ดงพลิกไปงด
ทาเป็นหน้าไง
ทาเป็นหน้านะครับถ้าไม่ทาเป็นหน้ามันจะเป็นไงพี่นุ้ยหลงนะ
วนไปวนมาไม่เสร็จสักที
โอเคนี่แค่นี้เองนะครับอย่างนี้นะครับทาได้เลย เห็นไหมพี่นุ้ย
เห็น
ไม่ยากนะ
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากพี่นุ้ยก็เป็นช่างสีแหละนะครับก็อันนี้นะครับแค่ใช้แงก็เอามาฝาก FC หรือท่านผู้ชมที่ไม่รู้แหละนะครับถ้าใช้ สีแห้งไวนะครับอันนี้คือสีแห้งไวนะครับก็จบงานได้ไวแหละนะครับงานแบบนี้นะครับไม่ใช่ ทาสีไปแล้วรอไปอีกครึ่งวันรออีก4 ชั่วโมงกว่าสีจะแห้งนะครับเรียบร้อยนะครับ งานไม่เดินนะครับงานไม่เดินนะครับก็ถ้าใช้แบบนี้นะครับงานเดินได้ตลอด คนงานก็มีงานทำเรื่อยๆด้วยนะครับ ก็จะไม่อยู่เฉยนะพี่นุ้ยนะ
แห้งตามหลังไง
ใช่แห้งเลยนะครับแห้งง่ายๆเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่นะครับถ้าเราเห็นข้างใต้เราสามารถทานได้เลยนะครับ ก็นี่นะครับมี FC หรือท่านผู้ชมบางคนนะครับบอกว่าพี่แค่เวลาทานี้ลงไปเนี่ยมันจะลอกมันจะร่อนไหมนะครับแค่แง่บอกเลยนะครับว่า ถ้าเราทาได้เองนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวจะลอกจะร่อนนอกจากเราจ้างเขานั่นแหละนะครับแต่แบบนี้นะครับแค่แง่ก็ใช้สีรองพื้นไปในตัวนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็นสีจริงไปด้วยนะพี่นุ้ย เพื่ออะไร
มันเป็น 2 in 1 ไง
มันเป็น 2 in 1 นะครับทาแล้วแห้งเลยนะครับก็ใช้เป็นสีจริงได้สวยเลยไหม
สวยเลย
สวยเลยไหมพี่นุ้ยสวยเลยนะ ต่างจากที่เราไม่ทาสีเป็นไง
เป็นสนิม
มันเป็นสนิมเลยนะครับเห็นเป็นสนิมเห็นเป็นสนิมได้ชัดเจนนะครับนี่นะครับก็อันนี้นะครับแค่เซแงะแนะนำก็แล้วกันนะครับ ก็นี่นะครับเลิกใช้นะครับก็แค่ถอดอันนี้ออกนะครับนี่ อันนี้แยกไว้นะครับอันนี้ลูกกลิ้งจะอยู่ในนี้นะครับมันก็จะเป็นยังไงพี่โด่งไม่เสียนะ
ไม่เสียครับ
ปิดให้สนิทนะครับวิธีการปิดให้สนิทเอาค้อนมาพี่โด่งนะครับบางคนไม่รู้นะครับถ้าแค่กดอย่างนี้อย่างเดียวนะครับไม่สนิทแน่นอน
มันลงไม่มิด
มันลงไม่มิดนะครับขอบยังได้อยู่นะครับนี่นะครับ ตีไปเลยนะครับนี่เคาะ ขอบนี่นะครับ เคาะให้ขอบลงไป
ไม่ใช่เคาะซะบี้เลยนะ
ไม่ได้ตีตะบี้เลยนี่แค่นี้นะครับแค่นี้ก็ใช้ได้อีกยาวนาน นะครับก็อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแหละแค่แซงแงเอามาฝากเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ